สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับ MotoEV อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาส่งรถกันในรูปแบบของวิดีโอกันบ้างนะครับ เราไม่ได้ส่งรถ งาน service ผ่านวิดีโอกันมานานแล้วนะครับผมวันนี้นี่พามาดูเจ้าตัว Super SOCO CPX นะครับผมลูกค้ามาเพิ่มนี่ครับมาทำ On Board Charger นะครับผมไว้ไปชาร์จต่างจังหวัดนะคันนี้ก็ทำเป็นแบต 100.8 โวลต์นะครับผม 70 แอมป์ฮาวระยะทางคันนี้ได้อยู่ประมาณ 130-140 โลต่อชาร์จนะครับ โดยความเร็ว 75-80 นะ คันนี้ก็เป็นแบต 70 แอมป์ฮาวเราจับยัดใส่ On Board Charger 100.8 โวลต์ 40 แอมป์ให้เขาเลยนะครับผม 40 แอมป์ก็เกินครึ่งหนึ่งของแอมป์ฮาวแล้วนะครับ นี่ ก็ยัดใส่ On Board อยู่ใต้รถนะครับผมเพราะว่า Super SOCO CPX คันนี้พื้นที่มันค่อนข้างน้อยนะครับ เราเลยต้องทำถาดยึด On Board Charger มาไว้ใต้รถแบบนี้นะครับผมก็จะยึดแบบนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ นี่อันนี้หนึ่งตัวใช่ไหมฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ฝั่งด้านซ้ายของรถอีกตัวหนึ่งนะมันก็กันนงกันน้ำกันฝนกันฝุ่นอยู่แล้วตัว On Board Charger เนี่ยเวลาเราไปชาร์จตามพวกตู้ปั๊มปตท. station ต่างๆนะครับ เราก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ แบตก็เต็มแล้วนะ ตัว Type 2 ก็มีมาให้นะครับสำหรับชาร์จไฟบ้านนะ เพราะว่าเราแปลงเป็น On Board Charger แล้วเนาะแล้วก็เบ้าชาร์จเราเปลี่ยนเป็น Type 2 นะครับ พอเราเปลี่ยนเป็น Type 2 แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากชาร์จบ้านเนี่ยก็นี่ครับ Type 2 กัน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นปลั๊ก3ตานะครับ ป้อนไฟไปให้เจ้าตัว On Board Charger ข้างล่างนี่นะครับ แต่ถ้า เราชาร์จ On Board 100.8 โวลต์ 40 แอมป์กับไฟบ้านเนี่ย บ้านแต่ละคนก็ไม่น่ารอดนะครับ เราก็เลยทำเป็นเบรกเกอร์นะครับ นี่เบรกเกอร์ 2 ตัวแบบนี้ มาไว้เปิด ใช้งาน On Board นะครับผมเราเปิด 2 ตัว มันก็เท่ากับว่า ใช้ การชาร์จอยู่ที่ 40 แอมป์นะครับ แต่ถ้าเกิดชาร์จบ้าน เราก็ save สายไฟบ้านเราหน่อยนะครับ เราก็เปิดตัวเดียวนะ มันก็ทำการชาร์จแค่ 20 แอมป์เปิด 2 ตัวก็เป็น 40 แอมป์เปิดตัวเดียวก็เป็น 20 แอมป์นะครับผม ถ้าไม่เปิดเลยก็ไม่ชาร์จนะครับ แต่ถ้าไม่เปิดเลยไม่อยากใช้ on board อยาก balance แบตอยากใช้เครื่องชาร์จสัก 15 แอมป์หรือ 10 แอมป์เราก็เอา charger มาเสียบตรงนี้ก็ได้นะครับผมเราทำเป็น ปลั๊กชาร์จ 3 ขาแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปหาเครื่องชาร์จ ตัวเบาๆไว้สำหรับชาร์จ balance แบตก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องชาร์จ 20 แอมป์ตลอดนะครับผมแต่ถ้าชาร์จ 20 แอมป์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ แบตมัน balance ทันอยู่แล้วนะ นี่ สำหรับงาน on board charger นะครับผมสำหรับไปชาร์จตาม ตู้ E กง E g a t MEA Station Plus อะไรแบบนี้เราก็ทำเป็นตัวเบ้าเปิดปิดแบบนี้มาให้นะครับผมนี่เปิดง่ายๆนะนี่อันนิ้ว เปิดง่ายปิดง่ายนะครับผมเอานิ้วเปิดเข้าไปนี่มันก็เปิดแล้วนะครับทำเอียงองศารับกับตัวปืนแล้วนะแล้วเสียบปั้งเข้าไปนะครับผมง่ายๆเวลาปิดก็กดลงมาเลยนะครับผมมันก็ล็อกของมันนะตัวฝาเนี่ยมันมีตัว ยางกันน้ำกันฝุ่นอยู่แล้วนะเราไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะเข้านะครับผม นี่ตัวฝามันมีซีลอยู่แล้วนะ มาลองชาร์จดูกันสักหน่อยนะครับผม ใช้ทูนะครับผมอันนี้เป็น wall box ที่อยู่หน้าร้านนะ ไปลองเสียบชาร์จดูหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ อึ๊บ เอาหัว Type 2มา เปิดฝา อึ๊บนี่เปิดฝาเสียบ ปั๊ม นี่ แล้วก็ เปิด wall box นะ wall box จ่ายไฟ แล้วเรียบร้อย BMS ก็ต่อแล้วนะครับผม คันนี้ก็เป็นแบตที่แพ็คที่ร้านนะครับผมวง BMS ก็ใช้เป็นของ JK Smart BMS นะนี่ onboard มันก็จะค่อยๆขึ้นนะครับเวลาเราเสียบไฟเข้าไปมันก็จะค่อยๆขึ้นเห็นไหม อันนี้เปิด ตัวเดียวอยู่นะครับผมตัวเดียวอยู่ก็คือชาร์จ 20 แอมป์นะครับนี่มันก็ชาร์จ 20 แอมป์เห็นไหม ตรงเป๊ะเลย 19.9 แอมป์นะครับ เปิด 2 ตัว ในนี้เปิด 2 ตัว 40 แอมป์ นะ onboard มันก็ค่อยๆจ่ายไฟนะครับ นี่ ค่อยๆไล่ขึ้นไป อันนี้สำหรับการชาร์จเร่งด่วนนะครับผมเวลาไปต่างจังหวัดหรือรีบใช้แบตเตอรี่นะครับผมมีเวลาน้อยนะแล้วก็เปิด onboard 2ตัวไปเลยครับนี่ ชาร์จ 40 แอมป์นะครับกับแบตเตอรี่ 70 แอมป์นะครับผมนะก็คำนวณไปนะครับเอา 70 แอมป์นะครับหารด้วย 40 แอมป์นะครับก็จะได้ชั่วโมงการชาร์จนะครับเวลาชาร์จเร่งด่วนนะ นี่ก็ทำเป็นเบรกเกอร์แยก 2 ตัวไปนะครับผมเวลาสะดวกชาร์จ 20 แอมป์แล้วก็ปิดตัวหนึ่งนะครับเวลา เร่งด่วนแล้วก็เปิด ตั้ง 2 ตัวไปเลยครับนี่มันก็ชาร์จ 40 แอมป์นะครับไว้สำหรับเวลาเร่งด่วนนะครับ นี่ 40 แอมป์สมมติไม่เร่งด่วนแล้วอ่ะปิดตัวหนึ่ง ถ้าเกิดไม่เร่งด่วนแล้วก็ปิดตัวหนึ่งครับ ใช้แค่ 20 แอมป์พอนะครับผมให้แบตเตอรี่มันมีการ balance นะ นี่ให้มันค่อยๆชาร์จไปเรื่อยๆนะครับอันนี้สำหรับไม่เร่งรีบอะไรนะครับ นี่ ก็ชาร์จเข้ากับตัว wall box อันนี้นะครับผมแล้วก็มาเสียบเข้ากับตัว เบ้ารับ Type 2นะครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับ สำหรับ ใครที่ขี่เจ้าตัว SuperSOCO CPX อยู่แล้ว อยากจะมาอัพเกรดระบบชาร์จ ระบบขับเคลื่อนก็ทักเข้ามาถามกันที่เพจ MotoEV ได้นะครับผมร้านก็อยู่ที่คลองเตยพระราม 4นะครับผมร้านเราก็จำหน่ายทั้งตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสลีกนะครับผมทั้งอัพเกรดและโมดิฟายนะครับผมรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า SuperSOCO CPX คันนี้ครับผม สายทัวริ่งที่แท้ true นะครับ ไม่ต้องไปรอชาร์จกันให้นานนะครับ กับแบตเตอรี่ 70 แอมป์ฮาว 100.8 โวลต์นะครับผมความเร็วคันนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 120 แล้วก็ระยะทางอยู่ประมาณ 130-140 โลต่อชาร์จนะ ก็ขอฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ